አቤት አቤት እንደገና።
สวัสดีครับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีวันนี้มาพบกับนักรีวิวสินค้าจาก Power Buy ผมณัฐพลนักรีวิวสินค้าจาก Power Buy สาขาเซ็นทรัลลำพูนวันนี้นะครับจะมาแนะนำสินค้า แอร์ LG รุ่น IK13 12,000 BTU นะครับไปดูกันเลยครับว่ารุ่นนี้นะครับจุดเด่นจะมีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็ข้อดีมีอะไรกันบ้างครับเราติดตามชมกันได้เลย ก็สำหรับแอร์นะครับ LG รุ่น IK13 นะครับขนาดไซส์ 12,000 BTU รุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับตัวเทคโนโลยีต่างๆนะครับอาทิเช่นในส่วนของตัวเทคโนโลยีฟอกอากาศภายในตัวหรือว่า PM 2.5 นั่นเองนะครับที่สำหรับตัวรุ่นนี้นะครับเขาติดมาให้กับตัวเครื่องเลยนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องฟอกอากาศไว้ในห้องนะครับแล้วยังมาพร้อมกับตัวนวัตกรรมใหม่อาทิเช่นในส่วนของตัว Dual Inverter นะครับที่ประหยัดพลังงานนะครับมากสูงสุดด้วยกันถึง 42% นะครับแล้วก็จุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็มาพร้อมในส่วนของตัวคอทองแดงนั่นเองนะครับที่นะครับทนทานนะครับทนแดดทนฝนนะครับรับประกันสูงสุดด้วยกันถึง 10 ปีนะครับและรุ่น IK13 รุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับตัวประหยัดพลังงานนะครับเบอร์ 5 นะครับการันตีด้วยกันถึง 1 ดาวด้วยกันตัวนี้ ก็จะเป็นแอร์นะครับไซส์มาตรฐานนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับมากที่สุดณตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเหมาะสำหรับห้องนะครับ3x3 หรือว่า 4x4 นั่นเองนะครับ ครับสำหรับตัวนะครับประกันของ LG รุ่น IK13 12,000 BTU รุ่นนี้นะครับตัวนี้นะครับเขายังมากับตัว warranty นะครับที่รับประกันสูงสุดนะครับได้กันถึง 10 ปีด้วยกันนะครับ 10 ปีตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการรับประกันในส่วนของตัวคอมเพรสเซอร์นะครับแล้วก็รับประกันในส่วนของตัวคอยล์เย็นนะครับนานสูงสุดด้วยกันถึง 3 ปีนะครับตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับตัวบริการ On-Site Service ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ แอร์ LG รุ่น IK13 ขนาดไซส์ 12,000 BTU รุ่นนี้นะครับหากลูกค้าท่านใดครับที่ชื่นชอบหรือว่าสนใจนะครับหากสามารถหาซื้อได้ที่ Power Buy ทุกสาขา หรือสามารถสั่งสินค้าได้ผ่านทางเว็บไซต์ powerbuy.com หรือผ่านทาง ช่องทางการติดต่อผ่าน Facebook หลักหรือว่าตัว Line Official ของสาขาได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Power Buy โปรดีดีลแรงสุดคุ้มนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับกับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีวันนี้ผมณัฐพลขอลาไปก่อนสวัสดีครับ